ขอต้อนรับเข้าสู่วังวนไดอารี่ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ปอบยาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงปิดเทอมใหญ่เราจะขึ้นม.1 ตอนนั้นเราอายุ 12 ปี น้องสาวจะขึ้นป.1 ห่างจากเรา 6 ปี เรากับโตกับกงยายและน้องสาวคนละพ่อ พอแม่เลิกกับพ่อของน้องสาวเลยไปทำงานต่างจังหวัด ช่วงปิดเทอมใหญ่เลยมารับไปอยู่ด้วย เป็นครั้งแรกที่เราไปอยู่กับแม่นานๆเราจึงดีใจและตื่นเต้นเป็นพิเศษ เรื่องที่เล่านี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเราอย่างที่เกินคือ แม่เราทำงานเป็นกุ๊กที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เขาสกจังหวัดสุราษฎร์ธานี กงมาส่งที่พังงาครึ่งทางแล้วแม่มารับต่อถึงก็ประมาณเย็นๆแล้ว รีสอร์ทเนี่ยอยู่ลึกมากติดกับลำธารเลยบางช่วงก็ตื้น เรากับน้องเล่นน้ำกันหน้าท่าประจำ แล้วก็นอนที่บ้านพักพนักงาน อารมณ์กระท่อมไม้ยกผืนมุงจากมีห้องน้ำในตัว ขึ้นบนบ้านเปิดมาก็เจอที่นอนเลย ที่นอนทำเป็นเตียงยึดกับผืนติดกับหน้าต่าง แม่นอนริมใน อีน้องที่กลัวผีขี้ขึ้นสมองนอนกลางเรานอนริมติดหน้าต่าง ใช้ชีวิตไปได้2 อาทิตย์ก็ไม่มีอะไรแต่ก็เด็กอะได้ยินผู้ใหญ่เล่าว่ามีแขกเจอผีที่บ้านต้นไม้ เขาตื่นมาเช็คเอาท์ตั้งแต่ตี 5กินเบรคฟาสต์ไปร้องไห้ไป ผู้หญิงฝรั่งแฟนตกเครื่องเลยต้องนอนคนเดียว ไอ้เรื่องบ้านต้นไม้เนี่ยก็รับรู้แหละแต่คิดว่าไกลตัวเพราะเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งที่พักแขกอยู่แล้ว ถ้าไปก็แค่มีแบบช่วยทำความสะอาดห้องในกลางวันบ้างแล้วก็ไปกับผู้ใหญ่ตลอด ด้วยความที่เวลาเราสนิทมากๆเราก็ช่างพูดมากพวกป้าๆเลยเอ็นดูเรา ขนาดป้าคนที่ไม่ถูกกับแม่เรายังรักเรา แต่น้องเราดื้อตามประสาเด็กที่โดนพ่อแม่ตามใจมาตลอดเขาเลยไม่ได้อะไร เริ่มเรื่องวันนั้นเลย คือมีน้าคนหนึ่งเราไม่แน่ใจว่าอยู่แผนกไหน อยู่ๆมาชวนไปที่บ้านไปเล่นกับหลานเขาเป็นเด็กผู้ชาย2 คนพี่น้องเอาเกมเพย์มาเล่น ไอ้น้องเราก็ตาโตสิร้องจะไปจะไปเราเลยต้องตามไปด้วยบวกกับแม่จะไปเที่ยวงานในเมืองกว่าจะกลับก็ดึกเลยไม่อยากทิ้งเรากับน้องอยู่บ้านกัน2 คนจริงๆนางก็จะไปเที่ยวกับกิ๊กนั่นแหละ ตอนนั้นแผนคือแค่จะไปเล่นรอแม่กลับบ้านแล้วก็กลับแต่ตอนไปก็ช่วง6 โมงเย็นแล้วเพราะรอน้าคนนั้นเลิกกะด้วย ให้ชื่อว่าน้าติ๊กแล้วกัน น้าติ๊กพาซ้อนมอไซค์ไปกัน3คนเข้าดงปาล์มแกเล่าให้ฟังว่า แกเป็นคนอีสานลงมาอยู่ใต้คนเดียวเลยแล้วก็แต่งงานมีลูกกับคนที่นี่ สร้างบ้านในสวนปาล์มใกล้ๆกับรีสอร์ทนี่แหละ ตอนแรกก็นึกว่าหลานแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร พอไปถึงเจอแฟนน้าติ๊กกับเด็กผู้ชาย2คนน่าจะเด็กกว่าเราทั้ง2คนในป่าเวลา6 โมงกว่าเนี่ยก็มืดแล้วไปถึงเขาจัดสำรับข้าวกินกันพอดี เลยชวนเรากับน้องมากินข้าวเราก็ยังไม่กินอะไรพอดีเลยขึ้นไปบนเพิงมันเรียกว่าเพิงได้จริงๆนะ แบบสร้างลวกๆแล้วก็ติดไฟส้มดวงเดียว พอปีนขึ้นไปก็เจอยายคนหนึ่ง ให้ตายเถอะนึกภาพยายคนนี้ไม่ออกให้นึกถึงยายหยิบทรงเดียวกันเลยแม่เจ้า นาติ๊กแกก็แนะนำว่า เนี่ยแม่แก แกเพิ่งรับมาจากอีสานเพิ่งมาถึงเอง พอพูดถึงยายหยิบในหนังจะต้องหน้าบึ้งๆใช่ปะ แต่ยายคนนี้เนี่ยยิ้มตลอด มองเราแล้วยิ้มตลอด แล้วแกพูดเบามากๆบางคำเราแทบไม่ได้ยินคงเพราะพูดอีสานด้วยมั้ง แกกินข้าวไปมองเราไปยิ้มไป แล้วกับข้าวเนี่ยนะ ลาบเลือดเลือดสดๆหมูที่ดูเหมือนแค่ตกลงไปในหม้อแล้วรีบตักขึ้นนะ มีกับข้าวหลายอย่างนะแต่เราเห็นยายจกแต่จานนั้นนะ คือเราก็เลือกกินนะชิ้นไหนมันสีเหมือนจะสุกหน่อยก็ตัก ไอ้ไฟก็ส้มเกินเจอดิบทีแทบอ้วกพุ่งความพีคยังไม่จบแค่นั้น ระหว่างนั่งเขี่ยจานอยู่นั้นยายแกพูดขึ้นมาว่า อยู่ข้อนั่นแหมใส่อีหยังนั่นเอามาให้ยายเบิ่งแน่ได้บ่ พระค่ะหลวงพ่อแซมค่ะเราตอบ ใส่เอามาให้ยายเบิ่งดู หนูใส่มานานแล้วยายบอกว่าไม่ให้ถอดกลัวหาย คือแกขอให้เราถอดผ้าให้แกดู2 รอบเราก็แถตรงๆเพราะเราโคตรรู้สึกไม่ปลอดภัยมากๆส่วนอีน้องเนี่ยแดกได้ทุกอย่างสนุกกับการกินมากๆจะส่งซิกบอกมันกลับบ้านมันก็เด็กไม่รู้เรื่องดื้อด้วย รีบกินข้าวให้เสร็จเพื่อจะรีบไปเล่นเกมไง สักพักนะเขาอิ่มแล้วก็ลงไปเปิดเกมรอเหลือเรากับน้องแล้วก็ยาย ยายก็มองเราตาเยิ้มๆเหมือนเดิม แต่คือเซนส์น่ะมันรู้สึกขนลุกหายใจไม่ทั่วท้องยังไงไม่รู้ท่ามกลางความเงียบอยู่ๆยายก็ถามขึ้นมาว่า ซื้ออีหยังก่อลูก เราบอกจุ๊บแจงค่ะ ยายบอกว่า เป็นตาหักเด้นี่ โตอบอวบเป็นตะกินอีหลีเป็นตาแสบคักแล้วก็ยิ้มหวาน เราสาบานเลยว่าหูเราไม่ฝาดแน่นอนรีบสะกิดน้องไปไปอยากเล่นเกมแล้วแต่แล้วจริงๆคือจะหนียายนั่นแหละ พอเล่นเกมใครแพ้ก็ผลัดกัน เล่นอยู่ข้างทีวีจะมีเสาแขวนนาฬิกา ไอเราก็จ้องแต่นาฬิกาแม่จะกลับยังวะ มือถือจะโทรถามก็ไม่มีเล่นตั้งแต่ทุ่มกว่าจนถึงเที่ยงคืน เราจึงตัดสินใจบอกหนาให้โทรถามแม่ให้หน่อยว่ากลับบ้านหรือยัง นาติ๊กก็โทรนะครั้งแรกบอกไม่รับสายโอเคนั่งดูน้องๆเล่นเกมต่ออีก 3-4 ชั่วโมงนี่แหละ เราเล่นได้แค่3ตาได้คือคนมันอยากกลับบ้านนะนั่งดูแต่นาฬิกา แต่แปลกคือยายไม่ได้มานั่งในบ้านเลยนะหรือเรามัวแต่ดูนาฬิกาแล้วไม่เห็นแกก็ไม่รู้นะ ผ่านไปสักชั่วโมงจะตี 1ละเราขอให้น้าติ๊กโทรอีกทีรอบนี้โทรติดแม่บอกกำลังกลับ แล้วอยู่ๆยายก็เดินมาหาน้าติ๊กบอกให้น้าติ๊กบอกแม่ว่าดึกแล้วไม่ต้องให้เด็กมันกลับหรอกให้นอนนี่แหละ แม่ก็เออนะคือตอนนั้นไม่รู้จะเถียงยังไงเราหันไปมองหน้ายายคือยายยิ้มแบบยิ้มเกิ่มๆยิ้มสยองมากๆแล้วสักพักแกก็เริ่มเข้ามาเดินไปเดินมาในบ้านแล้วบอกว่า กางมุ้งบ่ไหวแล้วเด็กหน่อยมานอนกับยายเด้อ แล้วกางมุ้งอีกซีกหนึ่งของบ้านเข้ามุ้งแล้วปิดไฟ คือตอนนั้นคือแบบตายแน่ลนลานมาก15 นาทีต่อมาเอาวะเรียกน้องกลับบ้านดีกว่า ตามเคยน้องไม่ฟังจะนอนนี่พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาเล่นเกมต่อ หารู้ไหมว่าพี่มึงเนี่ยจะโดนเล่นอยู่ เท่านั้นแหละเราดึงดราม่าเลยร้องไห้จ้าร้องโฮเลย คิดถึงแม่คิดถึงแม่ <laughs> คิดถึงแม่ acting รัชดาลัยมาเลย น้องมันก็ตกใจไม่เคยเห็นเราร้องไห้จะกลับบ้าน นาติ๊กก็มาปลอบเอาเกมมายัดใส่มือกล่อมสารพัดแต่เราไม่เอาไม่เล่นใจอยากตะโกนว่า กูกลัวตายมากกว่ากลัวไม่ได้เล่นเกม สักพักนาติ๊กก็ยอมพาเราและน้องขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านน้องนั่งกลางตามเคย แล้วจังหวะที่ออกจากบ้านมาสัก50 เมตรเราหันกลับมามองเว้ย เห็นยายที่เข้ามุ้งนอนไปแล้วออกมายืนกวักมือเรียกให้กลับไปเราหันมาบอกน้าติ๊ก น้าติ๊กน้าติ๊กไวๆหน่อยหนูปวดฉี่ แต่ด้วยความที่ขับผ่าปามมันเป็นทางลัดถนนที่ทำทางเองมันก็จะมืดมากไม่มีไฟเลย มีแต่ไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์เกียร์ตบที่พอขี่เร็วไฟมันก็จะสว่างใช่ไหม แต่นี่ขี่ได้แค่ 30-40 เพราะทางมันไม่ดี เราสวดมนต์ในใจตลอดทางกำเสื้อน้าติ๊กเป็นก้อนเลย พอถึงบ้านเห็นแม่ก็มาถึงพอดีและกำลังจะเข้าบ้าน เราเนี่ยรีบวิ่งเข้าบ้านไม่พูดไม่จาอะไรเลย อาบน้ำอะไรเสร็จก็มานอนแม่ก็ถามว่า เป็นอะไรอยู่ๆมาคิดถึงแม่แทนที่จะไปเที่ยวเล่นให้สนุกเหมือนน้อง เราก็บอกแม่ว่า แม่ยายนะกลัว ยายบอกลูกน่ากินมองลูกตลอดเลย แม่ก็บอกว่า คิดมากไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่านอนนอนอยู่บ้านแล้วหลับไปเลยนะ พอน้องได้ยินก็ฟิลกลัวขึ้นมาจนต้องนอนเปิดไฟไอเราก็คิดในใจ อีนี่กูเกือบโดนจกไส้เพราะมึงนั่นแหละ นอนไปได้สักพักไม่แน่ใจว่าตีเท่าไหร่ อยู่ๆมีเสียงแหบๆแผ่วๆมาเรียกที่หน้าต่าง จุ๊บแจงลูกจุ๊บแจงลูก เรียกเบาๆ จุ๊บแล้วเคาะเบาๆด้วยความที่หน้าต่างมันเป็นไม้ไผ่ด้วยแหละมันเลยดังเบามัง เรานอนฟังเอาผ้าห่มคลุมหัว สักพักได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเบาไปมาหน้าบ้านเสียงเหมือนคนกำลังย่องย่องเดินน่ะสักพักก็เสียงหมาหอน เสียงเดินเริ่มเดินเข้ามาใต้ถุนบ้าน เริ่มเคาะใต้ถุนตรงที่เรานอน แล้วสักพักเสียงยายก็ขึ้นไปบนหลังคา เหยียบกิ่งไม้หักดัง ก๊อบแกบก๊อบแกบเดินวนไปวนมา เรากลัวมากนอนคุมโปงตลอดจนหลับไปตอนไหนไม่รู้ตื่นเช้ามาแม่ออกไปทำงานแล้ว เราเปิดประตูออกมาเห็นต้นลีลาวดีหน้าบ้านหัก ซึ่งมันต้นใหญ่มากสูงพอกับหลังคาเลยปลูกอยู่ซ้ายขวาต้นที่อยู่ซ้ายมือหักซีกหนึ่งเลยกิ่งที่หักก็สูงด้วย ตอนนั้นปิดเทอมเมษาอย่าว่าพายุเลยฝนอะไรก็ไม่มีช่างไม่มีเหตุผลเอาซะเลยหรือว่าจะเป็นเสียงกิ่งไม้หักเมื่อคืน ก่อนจะคิดอะไรความหิวมันนำมาก่อนเลยเพราะเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยแทบกินข้าวคลุกน้ำปลา เดินไปในครัวเห็นพวกผู้ใหญ่เขานั่งจับกลุ่มกันคุยแล้วเห็นลุงคนสวนถือจอบกลับมาก็ไม่ได้คิดอะไรจนไปช่วยป้ายคนทำห้องแล้วตอนเที่ยงก็มากินข้าว ปกติที่นี่จะมีหมาจรจัดเยอะ เราเรียกไอ้ด่างไอ้ด่างให้มากินข้าวที่เรากินไม่หมด พอเรียกไอ้ด่างมันก็ด่างทุกตัวนะแต่ตัวที่จะให้มันดันไม่มา เราก็เลยถามป้าว่าเห็นไอ้ด่างไหม ป้าก็บอก เอ้าไม่รู้เหรอไอ้ด่างมันตายแล้ว ลุงเพิ่งเอาไปฝังที่ป่าช้าเก่าเมื่อเช้าเอง เราก็ถามว่ามันเป็นอะไรตาย แกก็บอกว่า ถูกหมีกินหมังเมื่อคืนได้ยินมันเห่าเสียงดังสงสัยไปเห่าหมีที่ลงมาจากอุทยานที่จะมาขโมยลูกสลากกินหมังสงสารมันเละหมดเลย โอเคจานแทบคว่ำลาละ ด้วยความที่อยู่กับกงยายตั้งแต่เด็กไม่เคยไปไหนนานๆกงก็จะชอบโทรมาหาวันละครั้งสองครั้ง กงจะโทรมาเองทุกครั้งแล้วบอกว่ายายสั่งให้โทรมา ยายคิดถึงแมวคิดถึงกลับบ้านได้แล้ว อยู่ๆวันนั้นกำลังจะขอยืมโทรศัพท์แม่โทรหายายกงก็โทรมาพอดี เราบอกกงว่า อยากกลับบ้านแล้วแต่ไม่กล้าบอกแม่ เพราะเล่าเรื่องเมื่อคืนแล้วเหมือนแม่จะไม่เชื่อหรือไม่อยากฟัง เลยเล่าเรื่องให้กงฟังเท่านั้นแหละได้ยินเสียงยายพูดดังขึ้นมาเลย กูว่าแล้วยายบอกเอามานี่เดี๋ยวกูคุยเอง ยายบอกให้เราไปเก็บเสื้อผ้าเอาโทรศัพท์ไปให้แม่กูจะคุยด้วย วันต่อมาก็ต้องระเหตุกลับบ้านปิดฉากปิดเทอมใหญ่หัวใจและตับไตว้าวุ่น กลับมาถึงบ้านยายจับมานั่งถามว่ามีใครทำอะไรหรือเปล่ามีใครให้ถอดพระไหม เราก็ตกใจเพราะตรงนี้ไม่ได้เล่าให้ยายฟังแค่บอกว่า กลัวยายคนหนึ่งเขาน่ากลัว ยายบอก เออกูฝันไม่ดีเลยให้กงโทรหา แกก็ว่านั่นแหละเขาเรียกว่าปอบ แม่ก็โดนด่าเป็นชุดๆบอกทีหลังไม่ต้องพาหลานกูไปไหนแล้วนะไปแค่แป๊บเดียวมีเรื่องเลย ปอบยาย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ